ที่เข้าบอกไม่เข้านะ วิเกมวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ผมว่ามันเป็นเกมที่ยากลำบากของเราครับเพราะว่าเราตกอยู่ในฐานะที่ต้องชนะอย่างเดียวครับก็พยายามปลุกลูกทีมครับจากวันที่เราแพ้เมื่อกลางสัปดาห์ครับให้กลับมาชนะให้ได้ครับผมว่ายกความรับผิดชอบให้กับลูกทีมทั้งหมดครับวันนี้เขา อยากจะผู้ชนะครับเราก็ทำหน้าที่ของเราส่วนเด็กนั้นเขาลงไปเล่นแทนเราเขาก็ทำที่ได้สมกับที่เขา อยากจะได้ชัยชนะในวันนี้ครับผมว่าเราก็คู่ควรได้เป็นผู้ชนะครับวันนี้
ตอนโดนไล่มา2-1ครึ่งแรกตกใจตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยไหม
ผมว่าเราเตรียมมาแล้วครับเราเตรียมมาแล้วว่าเขามีเกมรุกที่ดีครับซึ่งมันมีโอกาสที่เขาจะเสียประตูอยู่แล้วครับสิ่งหนึ่งที่เราพยายามทำก็คือ เราต่อให้เราจะมีเกมรับที่ดีขนาดไหนครับเราก็ต้องพยายามเล่นเกมรุกมากกว่าครับคือสิ่งที่ผมพยายามทำวันนี้ก็คือพยายามบอกให้เด็กๆนั้นเล่นเกมรุกให้มากขึ้นครับไม่ต้องไปรับครับ
ถึงตอนนี้มั่นใจแชมเปี้ยนลีกยังครับ
ไม่มั่นใจครับก็มองเป็นแมตช์ต่อแมตช์ครับก็ยังพยายามพักแล้วก็รักษาตัวนักฟุตบอลให้ดีที่สุดครับเพื่อให้พร้อมที่สุดในแมตช์หน้าครับก็หวังว่า เราจะได้ไปอีกครับก็ยังหวังอยู่ครับแต่ก็ยังไม่ประมาทครับ
ย้อนกลับหลังไปถึงวันที่เจอพรามเกิดอะไรขึ้นถึงแพ้ฮะ
ผมว่าทุกๆทีมมันมีปัญหาตลอดการแข่งขันนะครับ แต่ก็ทั้งหมดแล้วก็ผมเป็นคนรับผิดไว้คนเดียวครับมันมีปัญหาที่เกิดขึ้นต่างๆแล้วก็ เราเลือกที่จะปล่อยผ่านไปครับสุดท้ายพอเรามาคุยกันเรามาปรับกันมันก็ได้ผลตามต้องการวันนี้ครับก็อาจจะเป็นหลายๆอย่างครับที่เราอยู่ด้วยกันมานานด้วยอะไรด้วยครับก็ต้องแก้กันไปครับ
ฝากอะไรถึงกองเชียร์หน่อยพี่แบงค์
วันนี้ผมขอบคุณกองเชียร์มากเลยครับเพราะว่าวันนี้มากันเยอะแล้วก็ส่งเสียงเชียร์ตลอดครับเป็นกำลังใจที่ดีกับเราครับแล้วหวังว่าแมตช์หน้ามาช่วยกันเชียร์เราเยอะๆครับให้เราไปแชมป์ลีกให้ได้อีกครั้งหนึ่งครับ